สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์องค์แม่จิมินะครับวาระแห่งชาติ 1 กันยา 2563 ฉบับสมบูรณ์พูนทรัพย์นะครับไปดูกันเลยครับผมก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรา ตัวผมเองก็ใช้ปฏิทินตัวโหราศาสตร์นี่แหละนะครับแล้วมองดูเกี่ยวกับเรื่องของดาวจันทร์นะครับเดี๋ยวคงจะต้องเอาพวกนี้ขึ้นมาก่อนนะจะได้ชัดเจนเลยนะครับ มองดูเรื่องเกี่ยวกับดาวจันทร์นะครับว่าดาวจันทร์เนี่ยเขาโคจรอย่างไรนะครับไปกระตุ้นอะไรในเรือนไหนซึ่งหลายๆ ครั้งที่ผ่านมาก็จะออกตามปฏิทินนี้นะครับวันที่ 1 กันยานะครับดาวจันทร์ย้ายประมาณ 2.28 นะครับก็คือประมาณสักตี 2ย้ายเข้าไปอยู่ในลัคนาราศีกุมนะครับเพราะนั้นมันก็จะไปกระตุ้น 9 ไปกระตุ้น 1 ไปกระตุ้น 3 0 5 7 6 8 เยอะมากนะครับเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้เลขเยอะครับผมเลขเยอะนะแต่ว่าเราก็จะเอาตามความแรงของดวงดาวนะครับเช่นดวงดาวที่อยู่กับเขาก็คือเลข9นะครับเลข9เป็นมหาอุดนะครับเลข9อาจจะมาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราจะเขียนเข้าไปอีกหนึ่งตัวเลขนะครับเขียนเข้าไปอีกหนึ่งตัวเลขนะครับว่าจะเป็นเลขอะไรดีเนาะเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้นิดนึง เขียนไปตรงนี้คือเลข9นะครับจะดู2มากับ9นะครับ2นั้นมากับ9และมากับ1นะลันลันลาลันลันลันลาประมาณนั้นนะครับผม291อาจจะมาพร้อมกันทีนี้พอไปดูนวางเนี่ยนวางจันทร์อยู่ที่เวลาของดาว ราศีมังกรนะครับราศีมังกรแล้วก็เขาก็โยกเข้ามาหานี่เป็นอะไรครับ2 5 7นะครับ257นะครับเพราะนั้น257 291นะครับตรงนี้มาจากดาวจรและก็นวางส่วนที่เหลือนี่คือผมก็มีฝันบ้างนู่นนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มาส่วนใบที่2นั้นเป็นเรื่องของธูปนะครับถ้าคุณดูจากรูปธูปเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าตัวเนี้ยมันมาแบบนี้ชัดๆเนาะแต่บางคนบอกว่าตัวบนเนี่ยตรงเนี้ยมาจากนี่นะครับในเพจของผมก็มาจากนี่แล้วก็มาจากตรงนี้ เลขนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเราดูกันไปนะครับส่วนใบสุดท้ายคือเรื่องของไพ่ผมก็จะใช้3สื่อนะครับใบสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็น Temperance นะครับชุดนี้เป็นชุดองค์แม่จิมิซึ่งใครที่อยู่ในเพจของกัปตันจิมิคือองค์แม่จิมินะครับที่เรามีหวยฮานอยทุกวันเนี่ยก็จะเห็นว่าเข้าทุกวันนะครับเข้าทุกวันละแล้วหลังๆคือเราจะใช้เปลี่ยนเป็นไพ่ใบเดียวแล้วก็ตีความจากไพ่ใบเดียวนะครับก็มีแบบโอ้โหถูกกันไปนะครับตัวเนี้ยเขาก็ให้เป็น14นะดูตัวเลขชัดๆไปเลยก็คือ14แล้วผมมองตรงนี้ว่าตรงนี้คือ1และ2ก็คือ2นะครับ214หรือถ้าเราจะตีความเพิ่มมันส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยตีความนะอาจจะเป็น5ได้ไหมแล้วก็ 2 อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยสิ่งที่ผมทำตรงเนี้ยนะมันก็คือประมาณนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูรูปของ ทำกราฟิกของดาวจรในวันนั้นออกมานะครับอย่างที่เห็นครับก็2ไปกระตุ้น5ไปกระตุ้น7ก็เข้ากับตรงนี้นะครับ2อยู่กับ9อยู่กับ1ก็เข้ากับตัวบนนะครับเพราะฉะนั้นใน รอบแรกที่ผมเก่งออกมามันจะเก่งออกมาประมาณนี้นะครับรอบแรกที่ผมเก่งออกมาว่ามันน่าจะอยู่ประมาณนี้มี52มี978มี628มี63อันนี้เกิดจากอะไรอันนี้เกิดจาก ง่ายๆเลยก็คือเป็นเรื่องของการที่บอกคุณว่าเป็นรู้ก่อนแวะแผงก่อนถูกไหมครับก็ไปดูแผงลอตเตอรี่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวันจริงพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณจะเห็นว่าอั้นอะไรบ้างนะครับเพราะว่าอั้นที30ตัวนะครับคุณจะเห็นว่า78มาจากไหนจริงๆ7 8 9ก็มาจากตรงนี้เห็นไหมครับมาจากดาวจรนี่แหละ7 8 9นะครับผมเอา7 8 9ออกมาหมดเลยนะครับแล้ว78มันก็เป็นเลขเหมือนเดิมครับเลขมงคลถูกไหมครับเลขมงคลที่เราเคยรู้กันมานะครับ28เดือน7ใช่ไหมครับเลขคราวที่แล้วก็ไปหนีเป็นเบิ้ลคู่เลย88กับ11ใช่ไหมครับแล้วก็52 52ก็มาจากดาวจรแล้วก็มาจากนวางนะครับแล้วก็628 628มาจากไหนก็มาจาก2มาจาก6มาจาก8ตรงนี้นะครับแล้วก็63มาจากไหน6กับ3ก็มาจากตรงนี้กับตรงนี้หรือมาจากตัวบนนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ครั้งแรกที่ผมให้ไปเนี่ยก็คือ ใครชอบเลขไหนอะไรยังไงก็ไปดูกันนะครับทีนี้ไปดูสถิตินะครับเดี๋ยวไปดูสถิติก่อนนะครับว่าสถิติที่ผ่านมาเนี่ยในปีที่ผ่านมาเนี่ยรอบประมาณสัก1กันยานี่คือตัวนี้รอบ1กันยานะครับคุณจะเห็นเลยว่ารอบ1กันยาเนี่ยก็เขาก็ออก787จริงๆด้วยเห็นไหมเขาก็ออกสูงหมดเลย787แล้วเอา2มาด้วยเป็น20ถ้าคุณดูดีๆเนี่ยมันคือ287นะครับถ้าคุณดูดีๆเนี่ยมันคือ287ถูกปะมันคือเลขนี้287นะประมาณเนี้ยเนี่ยเพราะพยายามแล้วก็ถ้าคุณมาดูสถิติจริงๆที่ผมให้ดูมันมี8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 นะครับมี8หมดเลยแล้วอย่างคราวที่แล้วถ้าคุณรู้ว่าเขาอั้นอะไรเขาอั้นตั้งแต่81จนถึง89เลยนะ นะเพราะฉะนั้นเขารู้มาแล้วว่า ต้องอั้นแถวๆนั้นนะครับอันนี้นะเพราะฉะนั้นงวดนี้ก็อาจจะมีเนี่ยเจ้าเดิม87กับเนี่ยแถวๆนี้อยู่นะครับแล้วคุณไปดู3ตัวหน้า3ตัวหลัง มันก็อยู่แถวๆนี้นะครับนะนี่คือสถิตินะครับแล้วก็ในงวดที่ผ่านมาพอเราเห็นว่า8มันมากัน ปีที่แล้วเราจะเห็นว่า8มันมากันแบบเรียงเป็นตับ8 8 8 8 8 8นะไปจนถึงประมาณ16กันยาเลย8ก็ยังมีผลอยู่ใช่ไหมครับพอมาดูตรงนี้เราจะใช้หลายๆอย่างเข้ามาดูด้วยกันนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้แต่ละที่เขาก็ใช้ศาสตร์แต่ละอย่างนะครับก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างเนาะประมาณนั้นก็แล้วกันมันเหมือนกับ อะไรก็ไม่รู้นะครับอ่ะดูเลขที่ออกมาคุณก็จะเห็นไหมครับ8 8หายไปแล้วก็มา8 8 8ก็ยังเหลืออยู่นะครับ8 8 8นะแล้วมี9โผล่มาด้วยนะครับเพราะนั้นงวดนี้1กันยา น้ำหนักน่าจะอยู่แถวๆนั้นเหมือนกันมี8มีอะไรมี9ประมาณนั้นหรือเปล่านะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ที่น่าดูมากกว่านั้นอีกนิดหนึ่งนะครับที่น่าดูมากกว่านั้นอีกนิดหนึ่งคืออะไรคืออันนี้ครับ นะ หลังจากที่ผมออกไปฉบับแบบแวะก่อนรู้แผงก่อนมันก็จะเริ่มมีเลขออกมาเรื่อยๆนะครับเลขเด็ดเลขดัง นายกสัญจรจังหวัดระยองเลขรถ33โอ้โห88แล้วจะมา11แล้วจะมา33อีกถ้ามันมา33เบิ้ลอีกรอบเนี่ยนะครับผมว่า เลิกกันเถอะครับ เลิกเถอะค่ะเนาะเลิกกันเถอะครับเนาะเพราะว่า88แล้วยังออก11 11แล้วงวดนี้จะเบิ้ลอีก33เลิกเถอะครับเนาะอ่ะ แล้วมีกบครับกบให้โชคนะไอ้คางคกหรือตัวเนี้ยที่เขาบอกว่าคราวที่แล้วมาก็มา53นะครับอ่ะมาดูต่อพี่เอกกับพี่บินวัดไข่วัดไอ้ไข่นี่ก็ดังเหมือนกันใช่ไหมครับคนก็ชอบ ไปขอมาแต่พอเราไปตามเป็นไงครับไม่เห็นจะถูกเลย <laughs> แล้วงวดที่แล้วเนี่ยคือทุกเจ้า เจ๊งหมดนะครับเจ๊งหมดเพราะว่าไม่มีใครคิดว่าจะออกเบิ้ลคู่เบิ้ลบนเบิ้ลล่างนะครับเพราะฉะนั้นข่าวที่แล้วเนี่ยไม่มีสื่อไหนถูกนะจะบอกให้เลยนะครับเท่าที่ตามมานะพี่เอกกับพี่บินนะ จะให้358จากประทัดกับ69เนาะแม่พึ่งจ้ะแม่พึ่งน้องเพชรคราวที่แล้วจำได้ไหมแม่พึ่งน้องเพชร น้องเพชร จับมาได้เลย484ออกไหมไม่ออกนะจ๊ะ484ไม่ออกงวดนี้เอาใหม่ครับ56นะครับ56นะครับเราไปดูกันเพลินๆนะ อันนี้เสียงซีซีจากที่ไหนไม่รู้392นะครับเจ้าต่อไปแน่อันนี้หวยฟันธงนะครับ ชุดฟันธงแน่ๆ12ก็มาจากอะไรมาจาก วัน พระราชสมภพนะครับวันพระราชสมภพ1221เห็นไหมครับ12ก็คือสลับไปเลยนะแฟกตอเรียนของเขาจำใช่ไหม127 721 712 271ก็คือเต็งและโต๊ด712นั่นเองนะครับถ้าจะเบิ้ลเขาก็จะไปเบิ้ลเขาก็จะทิ้ง7เอาไว้ให้นะครับแล้วก็วิ่งบนคือวิ่ง7นะครับชุดรองคือ718ก็มาจาก7กับ8ใช่ไหม 762แล้วก็782อย่างที่ผมบอกเนาะก็คือวันที่28เดือน7อะไรประมาณนี้นะครับประมาณนั้นเสร็จแล้วอีกสื่อหนึ่งที่แบบว่านี่เลยครับอันนี้เขาก็บอกว่าโอ้โหดังมากมีคนตามเป็นแสนๆนะครับก็เขาให้นี่เลยครับ572 575 72 75 55 52นะครับก็ให้ตามนี้แต่งวดที่แล้วก็ไม่ตรงนะครับเพราะงวดที่แล้วไม่มีใครถูกเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผม ดูเอาไว้นะครับว่าเลขอั้นควรจะออกประมาณนี้ <laughs> คราวที่แล้วออกมาอั้นเละใช่ไหมครับคราวนี้ผมก็เลยคิดว่าน่าจะออกประมาณนี้เนาะก็คือเอาคือยิ่งมีเขาเรียกว่าอะไรเดียยิ่งมีสื่อดังๆที่คนไปถูกเยอะๆใช่ไหมเขาเจ้ามือเขาก็จะอั้นมั้งเพราะเจ้ามือเขาเป็นนิ่วนะครับต้องสงสารนิดนึงนะครับว่าเจ้ามือท่านเป็นนิ่วนะครับเขาก็เลยแบบว่า อั้นฉี่บ่อยก็ประมาณนั้นนะครับ ผมว่าเนี่ยก็อาจจะแบบเดี๋ยวก็ต้องออกมาแบบเนี้ยประมาณ33 53 52 56 69 78 72 75 12 782 127 572นะครับก็คือรวบรวมจากที่คิดเอาไว้นะว่าจะออกพวกนี้นะครับและเมื่อเช้านี้ก็มีคนส่งมาเรียบร้อยแล้วว่าที่อั้นคือ เลขแม่น้ำหนึ่งนะครับที่เขาอั้นเลยนะครับอันนี้เป็นเจ้าที่อั้นน้อยที่สุดแล้วนะเดี๋ยวจะอาจจะเจอ มาอย่างนี้อีกแล้วอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมมาอีกแล้ว1 2 2 8 2 5 5 2 5 7 7 5 5 6 6 5นะครับ58เนาะ85 89 98นะครับก็คือ ทำไมอั้นเยอะจังอะเลขชุดทั้งนั้นเลยนะครับแล้วอย่างนี้ จะเหลือไหมอะ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้น ที่อั้นมาประมาณนี้นะครับส่วนที่ผมเก่งออกมาใหม่นะครับผมเก่งออกมาประมาณนี้นะครับว่า793พยายามจะหนีเขาเวลาเอาง่ายๆนะ คนที่ซื้อพวกเนี้ย ถามจริงๆว่าพอคุณเห็นว่าอั้นคุณอยากจะซื้อไหม คุณมีความคิดเหมือนผมไหมเวลาเห็นอั้นแล้วอยากจะซื้อไหม โอ้โหเวลาแทงจ่ายเต็มเวลาให้ครึ่งเดียวอันนี้เราไม่ได้พูดถึงในเรื่องเราไม่ได้สนับสนุนเรื่องของการเล่นหวยนะแต่อย่างที่ผมบอกว่า คุณไปหาลอตเตอรี่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะมาซื้อในวันที่ถูกไหมครับนะอันนี้เป็นพฤติกรรมมันนี่เป็นพฤติกรรมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเก่งมาใหม่ผมก็เลยแบบ เวลาเขาอั้นมาเราก็ไม่ชอบใช่ป่ะเราก็ต้องหนีเราก็หนีจากเนี่ย628เป็น728ใช่ไหมครับเราก็หนีเป็น628ใช่ไหมครับประมาณนั้นเนาะผมก็หนีไปเป็น214เนาะลดแต้มบวกแต้มอะไรประมาณเนี้ย8998อั้นใช่ไหม97เลยนะครับแล้วตัวที่ผมตรงเลยเนี่ยตัวนี้ครับ52นะครับก็มาตรงกับตรงนี้ 52 นะครับมาตรงกัน แล้วก็ถ้าถามว่ามันไปตรงกับใครอีก มันก็ตรงกับดาวจรนั่นแหละ ดาวจรที่ให้ไปนะครับ ว่าดาวจรที่ผมให้ไปเมื่อตะกี้เนี่ยนะครับ ก็คืออยู่ที่ไพ่ชุดที่1เนี่ย นะครับ เนี่ยมันก็มาจาก5กับ2ตรงนี้ก็คือตรงนี้ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมเก็งมาใหม่สุดนะ เลขที่อันก็อันไปนะครับ เลขที่อันก็อันไปนะครับ แต่ที่ผมดูของผมนะ ดูของผมเองผมก็มองว่า ตัวที่ผมจะเก็งเนี่ยก็คือประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ จะชอบหรือไม่ชอบ ถ้าชอบก็ตามกัน ไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเท่านั้นเอง ประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ถ้าสมมติว่ามาดูการเก็งอันใหม่ล่าสุดของผม ผมก็จะให้ตามน้ำหนักประมาณนี้นะครับ ก็มาจากไหนครับ มาจากที่เมื่อกี้เราวาดกันนะครับ ประมาณนี้ 921 257 นะครับ ก็มี 52 อยู่ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็เป็น 14 แล้วก็มี 25 นะครับ ก็ไปตรงกับเลขที่เขาอั้นพอดีนะครับ เลขที่เขาอั้นเขาก็อั้นแบบประมาณนี้เนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุน มีความเสี่ยงเนาะ ก็ถ้าคิดว่าอั้นเยอะขนาดนี้ก็เล่นน้อยๆก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็มาบอกเล่าชอบของใครก็ซื้อของคนนั้นได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับผมว่า คุณไปตามบางทีเขาก็ไม่ถูกหรอกเนาะอยู่ที่ตัวเรามากกว่าตามมาโอ้ยถูกหมดพองวดที่ผ่านมาเป็นไงล่ะไม่มีเจ้าไหนเข้าสักเจ้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามีคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมทำออกมาว่าลัคนาราศีไหนจะถูกบ้างนะครับ สวัสดีครับ